บางคนบอกว่าเงินเดือน 20,000สำหรับเราอ่ะอาจจะน้อย แต่สำหรับนายจ้างบางคนน่ะ20,000 คือตำแหน่งนี้สำหรับเขาคือมากที่สุดเท่าที่เขาเคยจ้างเราก็ได้ คิดอย่างนี้ก่อนนะณวันที่เราไปสัมภาษณ์งาน เราเป็นคนเรียกเงินเดือนถูกไหม แล้วมันก็คุยกันชัดเจนว่าเราจะต้องได้เงินเดือนเท่าไหร่กับงานแบบนี้ ทีเนี้ยถามว่าพอเข้าไปมันมีงานที่เอ็กซ์ตร้าขึ้นมา ก็อยู่ที่เราว่าเราคิดว่ามันรับได้หรือรับไม่ได้ อันนี้ต้องบอกก่อน แต่ไม่ใช่การที่เราตกลงกันมาแล้วว่าเราจะได้รับเงินเดือนเท่านี้ พอเข้าไปอ่ะภาพในหัวของลูกน้องกับภาพในหัวของเจ้านายอ่ะคำว่ามากคำว่าน้อยไม่เท่ากัน ตอนที่สัมภาษณ์อ่ะส่วนมากทุกคนจะบอกว่ามัน challenge จะคาดหวังความสบายมากๆไม่ได้อยู่แล้ว คือส่วนมากองค์กรที่แบบเรารู้สึกว่างานมันหนักอาจจะเป็นองค์กรขนาดเล็กแล้วก็ต้องทำหลายสิ่งหลายอย่าง เราคิดว่าเราได้ประสบการณ์ตรงนี้ไป แล้วเราสามารถไปต่อยอดที่บริษัทใหญ่โดยที่ up เงินเดือนตัวเองได้ มันก็คุ้มค่ะ ถ้าสุดท้ายรู้สึกว่ามัน workload มันหนักมากจนเกินไปแล้วแบบฉันจำเป็นจะต้องมารับผิดชอบด้วยเงินเดือนเท่านี้จริงๆหรอออกค่ะ